ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 29 ตุลาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ระวังอารมณ์นิดนึงนะคะหงุดหงิดง่ายนะคะ ช่วงนี้ระวังสุขภาพ ระวังคำพูดของตัวเองนะคะ จะทำให้มีปัญหากับคนใกล้ตัวนะคะ หลายๆคนมีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องแม่ เป็นห่วงสุขภาพแม่คิดถึงแม่ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ระวังสุขภาพของตัวคุณเองแล้วก็คุณแม่ของคุณสายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังขานะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะได้ของมีค่าอยากซื้อของเข้าบ้าน ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้ไปติดต่อสถานที่ราชการหรือทหารตำรวจ ใครคิดจะไปสอบชิงทุนนะคะ หรือจะไปสอบราชการนะคะ มีโอกาสสอบติดนะคะในช่วงนี้นะคะ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องรู้สึกกังวล มีเรื่องกังวล มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ คิดเรื่องบ้านเป็นห่วงบ้าน อยากซื้อของเข้าบ้านนะคะ อยากได้ของใหม่ๆนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพของคุณแม่ของคุณนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้ คืออายุของคุณแม่ของคุณเลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีชมพู และสีแดงให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณ 371 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ